หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สามรูปฮะ
สามสี่
รูปสุดท้าย
ห้า
รูปสุดท้ายสุดท้ายหนึ่งสองสามอีกหนึ่งไป
แล้วขอสายตา พี่ยากี่รูปเนี่ย
สามรูปสามรูป ขอบคุณค่ะ
ตาก็นี้
บินมากล้องนี้นิดนึง
เอาองค์กี่รูป
โอเคได้ แน่นเลย เอาหลวม
ไทยลำ
ไปหลัง
ตามองกล้องนี้หน่อยนะ
ซ้ายด้วยจ้า
ขอต่อกล้องนี้นะครับ1 2 3ครับ
กล้องนี้ด้วยจ้า แพทจ้าแพท กล้องนี้ด้วยค่ะแพทขาสนขา
อันนี้ต่อนะนี่นะครับ หายไปไหนก่อน หายแป๊บนึง
เบาๆเอง ให้น้ำหางเอ้ยบอล
กล้องนี้นะ สน
จะเอาสักแรงเลย
จริงเหรอผมใส่ของอีกรอบได้ไหมอ่ะ
ต้องให้ปรมาจารย์มาจัด
ใครก่อนเลยหนูก๊อปปี้อ่ะ
นิดเดียวทั้งคู่ดี มองนี่ นางเอกยิ้มนางเอกยิ้ม
สวยหล่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ครับ
เอาใหม่นะ ไอ้บอลเดี๋ยว
อ๋อถ้างั้น ใช่ใช่เอาข้างนี้
เดี๋ยวนะ เอาพร้อม สวยนะสวยนะ ผู้สร้างผู้สม
คุณสร้างคุณสอง
ไม่
ใช่คุณรักคุณรัก
สวยจ้ายิ้มสวยๆ เอามา เอามาจ้า
ขาก็ไม่ใช่
เอามานะยิ้มสวยๆดีเริ่มเลย พระเอกลอง เงยหน้านิดแล้วหันหน้าตรงนิดนึง เออดีดีโอเคนะดีพระเอกมองตรงนี้นะนี่นะสนมองนี่นะ แพทมองนี่นะ โอเคแพทหันกลับมานิดเดียว นิดเดียวโอเคจ้ะ ดี พระเอกอมยิ้มหนึ่งนะฝนยิ้มเห็นฟันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ดีเอาตรงเอาไว้นะครับหนึ่งสองดีสนดีอนาคม ดี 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 สน หนึ่งสองแพท ยอดทีหนึ่ง สุดท้ายนะสนขาข้างเดียวค้ำตรง
เดี๋ยวก็ตุ้มเดี๋ยวเคย
ระวังนะ
ขอ
บิดขาบิดขาขาขาคดเลยโอเคสนต้องสูงหน่อย เห็นไหมถูกนิ่งๆโอเคครับสนแล้วสนโน้มตัวมาหาน้องนิดนึงนะโอเคแล้วมือจับไว้ มือท่าอะไรอ่ะนิดนึงนิดนึงพอท่าใกล้ท่าใกล้หนึ่งสอง แพทอันนี้นิดนึง ดีซ้ายดีดีดีตอนนี้สนหันหลังมานิดนึงไม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแล้วพิงเลย สนเท้าไปทางนี้ โอเคแล้วหันหน้ามานะอย่างนั้นเลยแพทเล่นไปเหมือนเดิม แพทไปไม่แพทต้องเปรี้ยวนิดนึงเหมือนการ์ตูนนิดนึงเหมือนออกมาจากในการ์ตูนอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามดีค่ะดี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 สุดท้ายแพทไปอันเดิม อันเดิมนิดนึง ดีโอเคหนึ่งสองสามนั่นละโอเคเยี่ยมเยี่ยมก้มหน้านิดนึงอย่าเล่นเยอะแพทหนึ่ง
กลับมันโอเค เท้าเท้าเอวเท้าเอว ยิ้มเล่นๆยิ้มเล่นๆเย่
อยากไปแล้ว
เย่สนยิ้ม เล่นเล่นสนยิ้มเล่น เดี๋ยวนะขอตั้ง โอเคนะ ดี ยิ้มจ้ายิ้มสวยๆเดี๋ยวนะ ทำไมนะมา
หวานเหมือนลูกนะ
ยิ้มสวยๆนะ ดี จ้ายิ้มจ้าขำๆนิดนึง เอาใหม่เอาใหม่ ยิ้มนะคู่ยิ้ม สนยิ้ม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 มาก สนยิ้มยิ้ม เดี๋ยวนะ สองลูกสองลูกใหม่แพ้ใหม่แพ้จะลูกนะ แล้วแพ้ ดี นั่นละนั่นละดี ยิ้มนะคู่ สนยิ้มสนยิ้ม สนลองอมยิ้มมาอมยิ้มมาอมยิ้มยิ้มแพทยิ้มนะ ยิ้มขำๆแพทหนึ่งสองดี ทำไมแพท อีกรูปนะสนอมยิ้มนะ แพทยิ้มจ้า แพทแพทอีกนิดนึงดีดี ดีดีดี เท้าเอวหน่อยเท้าเอวหน่อยดี แพทนี่ผมมันจะได้ไม่